รายละเอียด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ต้น สนฉัตรนะครับ ปลูก7 ปีแล้ว ปลูก7 ปีแล้ว ต้นอยู่ประมาณที่1 เมตร2 เมตร3 เมตร4 เมตร5 เมตร ประมาณ5 เมตรเกือบ6 เมตรนะครับ แต่ว่า วันนั้นเราขับรถไปเที่ยวเขาใหญ่เที่ยง ปรากฏว่า เราไปเห็นต้นขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วสูงประมาณตึก น่าจะ5 6 ชั้น7 ชั้นนะครับ ผมก็นึกว่าต้นฉัตรเนี่ย ต้นมันจะเล็กๆ แต่จริงๆไม่ใช่ ฉะนั้นนะ น้องเล็กน้องเล็กน้องบ่าวรูบิน เคยบอกว่า ตัวต้นไม้นะครับ สมมุติว่า ใบอะอยู่ขนาดนี้ห่างจากต้นขนาดนี้ เนี่ยครับ ห่างประมาณเมตรนึงรากเขาก็จะขยับมาตามประมาณนี้ ปลายรากเราควรใส่ปุ๋ยเนี่ยที่ขอบ ใบรอบๆเลยนะครับ รอบเป็นวงกลม นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ใส่ปุ๋ยคอกกันนะครับ เดี๋ยวขอทีมงานขอ นี่นะครับ ขอจอบ อันนี้ส่วนต้นนี้เนี่ยครับ เดี๋ยวจะไปเพาะนะครับ เอามาจากสมุทรปราการนะครับที่ต้นหน้าบ้าน น้องเจมส์ครับ เดี๋ยวไปรดใส่ตรงนู้นนะทีมงาน เอาไปรดใส่ตรงนู้นเลยมาขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขยายตรงนี้ออกครับ ถามว่าทำไมเราต้องขยายออกเนี่ยปุ๋ยเรามีแล้วครับเนี่ยเราใส่ไป น่าจะ เราใส่ไปน่าจะ กระสอบสองกระสอบแล้ว เราไม่ต้อง มีเวลามาสำปุ๋ยคอกนะครับ เอาเรียกปุ๋ยหมักครับเราใส่ปุ๋ยเราอัดฟางนี้เอาเลย ปุ๋ยที่ใส่รอบที่แล้วก็ประมาณ กระสอบหนึ่งครับแต่ว่าเราจะอัด ให้เขาสวยเยอะ เดี๋ยวประมาณน่าจะประมาณ1 2 3 4 5 5 เมตรนะครับต้นนี้ ความสูง อันนี้ ปุ๋ยคอก พี่เปียกครับพี่เปียก บ้านลำโพง ก็จะพี่เปียกก็มาตัดหญ้าที่โคกหนองนาเนี่ยแหละครับ ของชินโจเนี่ยไปไว้ไปให้วัวนะครับแต่ว่า ถ้าเราไปซื้อบางที่นะครับ ก็สอบละ20 25เราจะได้ปุ๋ย ปุ๋ยนม ปุ๋ยวัวนมครับ อาจจะแห้งๆนิดนึง เนี่ยเราใส่อัดไปเลยครับ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยประมาณนี้ เราก็เกลี่ยเหมือนเดิม เกลี่ยเหมือนแบบที่แล้วเมื่อแบบงวดที่แล้วเราก็ใส่กระสอบหนึ่ง นี่ครับห่างจากโคน แนวต้นใบเงี้ยครับแนวใบเงี้ย แค่นี้ครับ เราก็เอาฟางกบขี้วัว จริงๆก็เหมือนการทำปุ๋ยหมักเนี่ยแหละครับแต่ว่า เราไม่มีเวลา ทำแบบนั้น น้อยขอมีดหน่อยเลย เราก็มี ทีมงานที่ช่วยทำก็คือน้องน้อยครับ จะมารดต้นไม้ให้ จริงๆต้นพวกนี้ครับ ถามว่า ทำไมเราถึงใส่ฟางเพราะว่าเรารดต้นไม้ครั้งเดียวมันจะอยู่ได้หลายวันความชื้นนะครับ ฟางเราใส่เยอะๆยิ่งดีครับฟางเนี่ย ฟางเราใส่เยอะมันจะได้ช่วยอุ้มน้ำครับ ให้ความชุ่มชื่น จริงๆแล้วผมอัดขาย น้องชายผมอัดขายก้อนละประมาณ15 บาทนะครับ แต่เวลาไปซื้อในกรุงเทพนะครับ บางร้าน200บางร้าน150เขาบวกแพงมากครับ ให้ความสวยงามครับ สนฉัตรนี่ให้ความสวยงามนะครับ ต้นคริสต์มาสนี่เองนะครับ เนี่ยถามว่าเราใส่ตรงนี้ เราให้ความชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวเราก็รดน้ำ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวน้ำมารดเลยครับจบแล้วครับคลิปนี้ บรรยากาศเย็นๆหนาวๆอย่างนี้ครับต้นเหล่านี้ชอบครับ นี่ครับแล้วก็อัดน้ำได้เลย วันนี้วันที่ 25 นะครับ มกราคม 2569 นี่ครับความสูงของฉัตรที่ อันนี้ปลูกมาประมาณ <laughs> ตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ7 ปีแล้วต้นนี้7 ปีแล้ว ถ้าเทียบกับ ต้นอื่นนี่พ้นหลังคาบ้านแล้วครับ นี่ครับ7 ปีแล้วนะครับที่ปลูก ฟางครับเราเตรียมมาเต็มที่ปุ๋ยคอกเตรียมเต็มที่ ต้นลำสำก็สวยเราจะปลูกทั้ง พืช กินได้แล้วก็พืชประดับมันทำให้เกิดความสวยงามครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอชมนะครับ อีกเราจะทำให้ตัวใหญ่ต้นใหญ่ไปเรื่อยๆเพราะเราไปเห็นแล้วว่าที่เขายายเที่ยงนะครับ โอ้เขาสูงประมาณตึก 5-6 ชั้นได้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ